สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ไม่เห็นตานะ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วขาประจำ วันนี้มาตกปลาที่ แถวใด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการครับ เป็นบ่อจัดทริปนะบ่แม่นบ่อตกประจำนะครับค่าตกเท่าใดก็ลุงแดง
600
ค่าตก600ครับผม
ปลา3 ตัน ที่ไหน
ปลา3 ตัน
ที่ไหนไม่ได้ท่านเลย
เข้าสู่โอ้ยเอาจากเครื่องตันทำไม <laughs> ขี้โมอีกแล้ว
เออ
ครับผมมื้อนี้บรรยากาศก็โอ้ยทางเขายาก
ฝนตกเละ
ฝนตกเละ ได้นั่งเรือข้ามฟากมาเอา โอ้ทุลักทุเลครับ
คนเต็มบ่อพอดีเนาะ
คนก็มาหลายอยู่ ก็บรรยากาศก็เริ่มแดดเริ่มจะออกกันแล้ว ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้ก็มา3เซียนครับเซียนแถม
เท่าเก่า
ผมแล้วก็น้าท็อป เดี๋ยวไปทักทายกับน้าท็อปเบิ้ง
ติดตามได้เลยครับผมคนบ้านเดียวกัน
ฝากกดติดตามนะที โอเคครับ
เซียนท็อปสายหมัน
ท็อปคนหมัน ครับ น้าท็อปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงมื้อนี้
กำลังแต่งเหยื่ออยู่
เฮียมัน เด่นชิงเดียวบ่มื้อนี้
ครับผมมันจะเล่นชิงหลิว ระยะ27แล้วก็มี45
โอ้ มีหลายใส่ให้เลือกตัวนี้ ใส่ยาวเลยหน้าดินเลยวะ
มื้อนี้บ่แน่อาจจะได้ตกร้อยเลยมื้อนี้เด้อ
โอ
เพราะฝนมัน้มื้อคืนฝนตกเบิดคืนตกฮอดตี
ย บ่
3จักตายไปจังได
จังใดก็รุ่นคือเก่าหั่นแหละ
ครับผมครับครับผม
เอา โอเคมัน
ครับผม
ครับชมบรรยากาศบ่อครับผม คนมาหลาย เต็มบ่อพอดี ตอนเช้าๆเนาะยังทันได้แดดปานใด
นี่เค
โอเค มื้อนี้ก็มา ทีมงานเก่าๆหน้าเดิมๆ คิดว่าน่าจะโอเคดอกมื้อนี้ <laughs> จังใดก็ ก่อน ชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปเนาะ อ่ะพอเป็นการเสียเวลา ไปรุ่นเลยครับผมจวดๆโหน่งคนในตำนาน ได้เวลาแล้ว ไม่แลกแหกมันครับผม ไปขึ้นก้อนหมู วันนี้ผมมาเป็นผู้ติดตามนะครับผม <laughs> ไม่ได้ตกโดยตรง
มือปืน
เป็นมือปืน บ่แม่นมือปืนกำนันเด้ <laughs>
เออได้อยู่
น้ำหนักคือเก่า
ไอ้นี่การเลยเห็นบ่
ตอดเลยเห็นบ่
เออ
โอ้ย มันได้ นะโอ้ยแต้มแรก ตัวที่มา
โอ้ว่าแล้วเราตั้งต่ำพด เราตั้งสูงพด
ทุนเจ้าทุนมันเงียมันลอยเองมัน
ฮะ เออ
แต้มแรกแต้มแรก
ปลาเขาจะงานแล้วปลา เห็นบ่
แต้มแรกแข่งมันครับผม ใส่งามๆ มาเด้อขวัญเอ้ย
เขาจะงานเราอยู่ป่า เขาตั้งต่ำพด
ตอดเลยตอดเลย
มาแล้วโอ้มัน
เอาแล้วนะครับ
ตามคิวนี่หว่าครับว่ารอคิวนี่หว่า ถอยหน้าขึ้นก่อน
โอ้ใส่เงี้ยสดวะ
เฮ้ยไปอย่างก็วิ่งนี่ไปไหน
เจ็บเงี้ยงวะ โอ้ใส่เงี้ยวะ
โอ้ติดไอ้ งานมัน เปิดงานแล้วเปิดคิวแล้วทีนี้ขึ้นได้ตลอด
อ๋อ เปิดงานแล้วตัดริบบิ้นแล้ว
รับได้เลย
ลากก่อน
ปลาบนแห้งดีเลย
นี่แต้มที่สองครับผม
ใช้งามๆเลย
เริ่มสตาร์ทแล้ว
ปลาบนแห้งดีเดี๋ยวว่ามาในผา
บัว
ไอ้เดียว ตาย ยอมรับว่ามาทำอีหลีคน เอออยู่โชว์เองที่นี่ หน้าที่ตกก็ตก เอ้ย
ใส่โบแล้วครับผม
ตั้งคุณตั้งนาน
โบแล้วครับ
โอ้ดีว่ะ
มันต้องมี
ดีนะ ไม่ใส่เสื้อผ้ามา
เขาบอกให้เขาบ่แล้วเขาใส่มา
หอดปลาเข็ง
เอารถ นับแต้ม บ้า ดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ปากได้ยินดีเนี่ย นี่ไหมเออ โอ้ชาวเริ่มเตาคุณบุรีเนาะ
มาสั่นได้ก้อนมูแล้ว
เออ น้องก็บอกเนาะกูรู้
อยากแล้วนึกว่าเจ้าท่วงมาดีแล้วเนาะ
อ๋อ ยานซ้อนจระเข้ไว้น้ำ
แต้ม3ครับผมโอ้ กำลังจะเดือดเดือดซาเขาน้อยนึงแต่ว่าก็ได้เดือด
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอ้นี่แล้วบักสองคนนี่ไอ้สองตะขอไปนี่
พันกัน ตัดออกครับ
ขอเดียวเนาะ
นี่ก็กินที่เขา
เนี่ย
ไปวัด
ก็มีแห้งอยู่มาเนาะ
นี่แต้ม4
มันมีแห้งอยู่ไปนี่กินไปนี่
ตัดคิวนะท็อปแล้ว
ใส่งามเนาะใส่เลยนี่ใส่มาตรฐานเลย โอ้แต่ร้านต้องบอกทุกอย่างว่าพี่บอกทุกอย่างคือบอกหนูแดงเลย เอาผ้ามาน้ำเอาไหนมาน้ำ
คิมกับพ่อมาเอียงกับพ่อมา เอ๊ะ ดินจะดิน
สาวตัวเมียต้องบอกทุกอย่าง
ครับแต้มที่4สวยเลย
สองมันต้องมี ผมตัดแตงไหนเลยวะ ตัดแตงไหนเลย นี่หอดตัวปลา
อ้าว เอาแล้วนะครับ
ยังบอกว่าจังหวะให้ เลี้ยงกันมาจังหวะสองคนนี่ รัดเลยวันนั้นนง
ใส่สวยๆ จวดนี่โอ้ ใหญ่ใส่ใหญ่
แล้วขี้มมีแล้วขี้ม
เต็มปาก ได้อีกแล้วครับผม น้ำกำลังสิเดือดมื้อนี้
ทำเลยน้องต้องทำให้ดีๆเลย มันมีคนนาดินเลยเนาะได้ลองนาดินกันเนาะ กลาง กลางใหญ่ เอา
น้ำเดือดน้ำเดือด โอ้มาทางพี่ปลา
มาแล้ว พวกเขาจะเช่าแล้วเราตั้งทุนเมื่อคืน <laughs> เห็นปะ
แต่ขอเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผม
ต่อเสือน่ะน้องจับปลาน่ะ อ้าว อยากกินลึกดิ
ปากมันหนา
ขี้มนะน้องขี้มนี่ เอายังไงขี้ม ขี้มโคตรง่ายกว่า
ได้ดึงขาดเอา
ฮะ
จนให้ดึงขาดเอา
เอาขี้มาขี้มาหนู ขี้จับตัวเบ็ดงัดเลยสบาย
นี่ครับผม ใส่ง่ายขึ้นเรื่อยๆโอ้
ใส่งาม
ใส่งามๆ ยอด
เอาขี้ใหม่ขี้อยู่ในกล่อง มาทำงานของหนูหนูว่ามีหรอก
ที่มีอยู่คือบ้าน
แม่นอยู่บ้านเนาะ
มีเบิด
อย่างนี้
เศร้าๆให้เซียนแถมเล่นไปก่อนครับผม ผู้ติดตามถ้าเพิ่น เก็บเงินแล้วผู้ติดตามอาจจะตกได้ครับผม เซียนแถมก็เก็บหลายแต้มแล้วนะ
เขาอยู่ตัว
คู่เลย
ได้คู่เลยวันนะท็อป โอ้ ได้ปลาทู นานๆจัดทีดีละสองเลย
ลงหลายบ่ได้ที่ละสองบ่ สองครับผมสองตัว ใส่
เต็มไม้เต็มมือพุ่นแล้วเบ้ย ฮะ
เบ็ดไม้ถืออยู่
เออ
เบ็ดน้อยบ่ถือว่ะ
เปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่กว่าเก่าบ่
เออ กี้นี่ เบ็ดขาดเลยว่าคั่น
ขาดไปน้ำเปล่า
เออ
ถึงแล้ว เสียวแขวนั่น มาแล้วมาแล้วนะครับ ผมค่ามาลำบากอยู่
เรือเบ็ดตัวเดียวครับ ไปงัดไหม ตามมันกำลังเข้า
เอาไปก่อน ครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว บ่าย แก่ๆแล้ว ปลาบ่เข้าแล้ว เขาเจ้าก็ เริ่มทยอยกลับแล้วครับผม ในเวลาสรุปก่อน แต่ว่าก็สิตกไปเรื่อยๆนะแต่ว่าห่างสรุปก่อนนะ เดี๋ยวแบตมันจะเบิด ครับมาสรุปเบิ้งว่าจะได้หน่อยได้หลาย โอเคครับไปรุ่นนะครับ เอามาเบิ่ง ของเซียนแถมครับผม เซียนแถมเซียนแถมเป็นพระเอกเลยมื้อนี้
เอกหน่อย
พระเอกอ๋อพระเอกใหญ่บ่ได้บ่
เอกหน่อย
พระเอกน้อยอ๋อต้องมีพระเอกน้อยพระเอกใหญ่บ่ บ้าสร้างว่าเลย เอายกกระช่างให้พี่น้องเบิ่งกันน่ะ FC เพิ่นอยากเบิ่ง
อยากอายดิ อยู่ในปาก
โอ้
อยู่ไหน
อยู่ในหันละ โอ้ย พูดอ่ะ
อะไรอยู่
ยกขึ้นมาเพีย โอ้ย อะไร
บ่ได้ปนอยู่
กินแรงอยู่แต่ใส่บัวข้างนั้นนะครับ
บ่ได้ปนอยู่
อย่าว่าปนต่อซ้ำ โอเควะเจ๊แถม
บ่ได้ต้มอยู่เฮ้ยอยู่ ถามว่าตอนเช้าบ่ได้เขาคือเขา
เดี๋ยว เอาไปเบิ่งของ อาท็อปครับ
เขาต้นนี้ตาย
คนน่ะกระทั่งเพิ่นยาวขนาดนี้เนี่ย
ดี
ฮะ ช่างยาวหมานแท้เลยนะท็อปมา พูดอ่ะ
พอ10 ตัวบ่ดิ
บ้าสร้างว่าแท้ พูดอ่ะ บูยหมานกระจายครับผม พูดอ่ะโอ้ ขนาดน้าท็อปตกผู้เดียว พูดอ่ะ
โล10 โล
โอ้ย หลายก็10อยู่ เป็นได้มั้ยเนี่ย
ครับผมสุดยอดครับ
สุดยอด
ปลากินให้ยามเสาสวยมาเงียบกริบเลย
มันเงียบตอนช่วง ก่อนเที่ยงเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวมาแก้ตัวไหมเนาะ
ครับผม
โอเค
ครับผม
คลิปนี้ก็โอเคอยู่ ถือว่าบ่แห้ว แต่ว่าก็สิได้หน่อยก็เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นก็ได้หลายอยู่ เพิ่นเซียนเนาะผมบ่เซียน
เขาตอนเช้า
<laughs> ผมก็มาเป็นผู้ช่วยซื่อ ป่ามันเข้าช่วงเช้าครับผม ช่วงบ่ายๆมันก็เงียบไปเลย ถือว่า บ่แห้วก็ แจ๋วแล้วพอได้กินแรงเนาะ เอาละบ่ว่าหลายอย่างห้าง สุดท้ายก็จะเริ่ม เป็นกำลังใจผมนะครับซอย กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับกดข้างล่างเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปเนาะ โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีครับผม โหน่งคนในตำนาน
นอนเกินรอ